สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะนำเสนอในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง 2 รุ่นนะครับที่อยู่ในค่ายเดียวกันในค่ายของ MG นะครับ ในส่วนของ MG HS กับ MG ZS 2020 ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับว่า มีจุดใดที่มันเหมือนหรือ มีใกล้เคียงกันหรือคล้ายกันนะครับ เรามาเริ่มที่โดยรวมของตัวรถนะครับ ที่มองมุม กว้างๆลงไปเนี่ย มองแล้วถ้ามองไกลๆเนี่ยออกจะ คล้ายๆกัน ซึ่งจะแตกต่างเรื่องของ ขนาดนะครับว่า ตัวรุ่นพี่อาจจะใหญ่ขึ้นกว่านิดนึงนะครับ ครับถ้าจะดูในส่วนของราคานะครับ ในของ MG ZS เปิดตัวราคาในรุ่น C นะครับนี่ 919,000 บาท ในขณะเดียวกันในของ ZS ครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 689,000 บาท ซึ่งในตัว C เนี่ยจะแตกต่างราคาอยู่ที่ 230,000 บาท แต่พอในรุ่นของท็อปในตัว X นะครับ ราคาไปที่ 1,190,000 บาท นะ ส่วนในของ ZS นะครับ 799,000 บาท ราคาตัวนี้ต่างกันถึง 320,000 บาทเลยนะครับ ก็ ลองชั่งใจดูครับว่า 2 รุ่นนี้ กับราคาที่เพิ่มอีก 300,000 ครับ ได้เป็นตัวท็อป HS เราจะเลือกตัวไหนดี รูปทรงถ้ามองจากด้านข้างนะครับ จุดที่จะแตกต่างกัน 2 รุ่นนี้ก็เป็นเรื่องของลายเส้นนะครับ ลายเส้นของ HS เนี่ย จะมีความโค้งมากกว่าครับ ซึ่งแตกต่างจาก ZS ที่มีเส้นยาว ตั้งแต่ด้านหน้ารถไปถึงท้ายรถ นะครับ ถ้ามองข้างๆก็ ใกล้เคียงกันนะครับ ด้านหลังของตัวรถทั้งสอง ค่ายนี้ ที่แตกต่างกันคือในเรื่องของ ขนาดนะครับ ตัว ZS เนี่ยประตูด้านหลังเนี่ยจะรู้สึกจะเล็กกว่า ครับ แล้วก็ ตรงทะเบียนเนี่ยจะอยู่ด้านล่างของประตูหลังนะส่วน HS เนี่ย ทะเบียนจะอยู่ในส่วนของฝาเปิดหลังเลยนะฮะ สีที่เปิดตัวมาทั้งสองรุ่นนี้นะครับ จะมาสีเท่ากันเลยครับ สีสี สีดำสีแดงสี เงินสีขาวตรงนี้สี เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับ มาดูตรงกระจังหน้ารถนะครับที่ออกแบบมาอันนี้แตกต่างกันอย่าง ชัดเจนนะครับ ตัว HS เนี่ยจะกว้างกว่า จะเป็นลายเป็นตารางครับแล้วก็จะมี จุดสีเงินๆนะครับเป็นแต่ละจุดแล้วก็ เป็นเหมือนโค้งเข้าหาตัว MG ครับซึ่งตัว ZS เนี่ยลักษณะจะคล้ายเป็น รังผึ้งนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่า ไฟหน้านะครับทั้ง2รุ่นนะครับให้มาเป็น LED นะครับมี Daytime Running เหมือนกันนะครับ มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ เหมือนกัน ส่วนของ HS เนี่ยครับจะมีระบบไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะแต่ตัว ZS เนี่ยยังไม่มี ครับแต่สามารถที่จะปรับ ความสูงต่ำของไฟต่ำนะครับมีให้ปรับได้ 3 ระดับ รวมทั้งมีไฟ Welcome Light ด้วยนะครับตัวนี้ ทั้ง 2 รุ่นเลย ไฟท้ายของ HS นะครับ จะมีลักษณะ curve นะครับ พุ่งเข้าหา บานประตู ไฟท้ายกระพริบนะครับเป็นไฟวิ่งเหมือนกันนะครับ ส่วน ZS นะครับเป็นไฟกระพริบธรรมดา แล้วก็ ZS นะครับจะมีไฟถอยอยู่ในส่วนของไฟท้ายนี่เลย ซึ่งใน HS จะแยกออกมาอยู่ด้านล่างนะครับ ล้อของ HS นะครับจะเป็นขนาด 18 นิ้ว ของ ZS นะครับจะอยู่ที่ 17 นิ้วแต่ในส่วนของลายแม็กนะผมว่าในส่วนของ ZS นะจะสวยกว่านะครับ ซึ่งยางตรงนี้สามารถที่จะมีระบบเช็คลมยางนะครับสามารถตรวจสอบในแอปพลิเคชันได้ นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction เหมือนกันทั้งคู่นะครับปุ่มทางด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันหมดเลย ครับลักษณะพวงมาลัยเป็นท้ายตัดเหมือนกันที่แตกต่างคือในส่วนของหนังที่หุ้มนะครับ HS จะมีลายเป็น เดินไส้ ได้สีแดงครับ ส่วนของ ZS เนี่ยจะไม่มีนะครับจะเป็นลายปกติ HS พวงมาลัยจะนุ่มกว่านะครับในเรื่องของ ดีไซน์นะครับ หน้าจอที่ให้มานะครับทั้ง2รุ่น มีขนาด 10 นิ้วเท่ากันเลยนะครับ แต่แตกต่างเรื่องของการวาง ครับ ตัว HS เนี่ยจะวางอยู่ด้านบนสุด ZS จะวางอยู่ตรงกลางระหว่างแอร์ ครับกับคันเกียร์ ซึ่งจากการที่ไปสัมผัสทั้ง2รุ่นมาแล้วครับผมว่าตัว ZS เนี่ย จอผมว่ามีการทัชสกรีนที่ ลื่นกว่านะครับ แล้วก็ ZS สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android ได้ด้วย ในขณะเดียวกัน HS เชื่อมต่อได้แค่ Bluetooth เท่านั้น อันนี้อาจจะต้องรอว่า HS จะมีการอัปเกรดตรงนี้มาเมื่อใดนะครับ ในส่วนที่พักแขนตรงกลางนะครับ ทั้งสองรุ่นมีเหมือนกันนะครับ ซึ่งในส่วนของ HS เนี่ยจะมี ช่องแอร์อยู่ด้านในนะครับ สามารถที่จะทำความเย็นได้ ในส่วนของ ZS จะไม่มี สามารถวางแก้วน้ำได้ 2 แก้วเหมือนกันนะครับ มาดูในส่วนของคอนโซลทั้งหมดนะครับ ด้านหน้า ซึ่ง HS เนี่ยโอเค สวยกว่าอยู่แล้วนะครับ มีความหรูหรานะครับ มีไฟ สวยงาม สีถ้าเป็นตัวท็อป ตัวนี้ตัวท็อปทั้งคู่นะครับ ตัวท็อปของ HS จะเป็นสีแดงดำ ส่วน ZS ตัวท็อปก็จะเป็นสี น้ำตาลดำนะครับ เป็นเบาะหนังเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ทางด้านของ ZS เนี่ย ตัวคอนโซลจะหันมาทางด้านของคนขับเล็กน้อย นะครับ ในส่วนของแอร์เหมือนกันครับ ช่องเป็นกลมๆเหมือนกัน ส่วนแอร์ตรงกลางเนี่ยครับ แตกต่างกันคือสลับที่กันครับ HS เนี่ยแอร์จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็จออยู่ด้านบน ZS เนี่ยจอจะอยู่ตรงกลางแทนนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับ ทั้ง2รุ่นมี เหมือนกันครับ เต็มใบเหมือนกัน ที่แตกต่างก็จะเป็นในเรื่องของไฟตรงที่จับนะครับ HS มีไฟให้นะครับ ส่วน ZS จะไม่มีไฟตรงที่จับให้ พื้นที่ในห้องโดยสารนะครับ ก็ ตัวพี่ใหญ่ก็จะกว้างนิดหนึ่งครับ มี ที่พักแขนในผู้โดยสารด้านหลังให้ ในส่วนของ ZS นะครับ ก็จะไม่มีมาให้นะครับ เป็นเบาะ ไฟ ZS จะเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับ ส่วนของ HS จะเป็นไฟฟ้าทั้งคนขับและ ผู้โดยสารด้านข้างนะครับ ประตูหลังนะครับ HS จะเป็นการเปิดระบบอัตโนมัติ ZS ยังเป็นแบบแมนนวลอยู่นะครับ ซึ่ง ZS เนี่ยสามารถที่จะไปอัพเพิ่มได้นะครับ ให้เป็น ตัวอัตโนมัติ พื้นที่เก็บของด้านหลังครับ สามารถพับได้เหมือนกัน ทั้ง2รุ่นนะครับ เป็น 60-40 เช่นเดียวกัน แต่ทั้ง2รุ่นเหมือนกันครับ ไม่เรียบครับ ก็ยังมีนูนนิดหน่อย แต่ก็สามารถวางสิ่งของได้เยอะเหมือนกัน แอร์ด้านหลัง HS จะมีแอร์และ USB ให้2ช่อง แต่ในส่วนของ ZS นะครับ มี USB 2 ช่องเช่นเดียวกัน แต่ไม่มีแอร์จะเป็นช่องวางของแทน ในเรื่องของการเชื่อมต่อ HS จะเชื่อมต่อในส่วนของ Bluetooth นะครับ ยังไม่สามารถที่จะ ใช้ระบบ CarPlay ได้นะครับ ZS ตัวนี้นะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android ได้เลยนะครับ ส่วน HS เนี่ยอาจจะต้องรออัปเกรดว่าจะมีมาให้หรือไม่ครับ ทั้งสองรุ่น HS และ ZS เนี่ยครับ จะมีในส่วนของ มอง 360 องศานะครับ มีกล้องมองรอบคัน มาให้ ถือว่า ให้มาดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วกระปุกเกียร์นะครับ ด้านจับเนี่ย จะมีลักษณะคล้ายกันนะครับ เป็นสีเงิน ดำนะครับ มีส่วนของระบบ เบรกไฟฟ้ามาให้ และก็ระบบเบรกโฮนะครับ มาให้ทั้งสองรุ่น นะครับ ส่วนการลงลาดชันเนี่ยก็มีมาให้ทั้งสองรุ่นนะครับ แต่ปุ่มจะอยู่ ทางด้านบน ในเรื่องของ safety นะครับ ถุงลมนิรภัย ทั้งสองรุ่นนะครับ ให้มา 6 จุดในของตัวท็อปนะครับ ให้มา 6 จุดนะครับ ด้านหน้า 2 ผู้ขับ 2 แล้วก็ในเรื่องของ ฝั่งคนขับนะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ อัจฉริยะตรงนี้มีขนาด 7 นิ้ว เท่ากันทั้ง 2 อันนะครับ เป็น ฟังก์ชัน display นะครับ เป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวช่วยนะครับ ความปลอดภัยในการเข้าโค้งนะครับ ก็จะมีในส่วนของ XDS นะครับ ส่วน ZS จะเป็นคำว่า CBC แทน มีครับ มี SCS TCS นะครับ ที่ช่วยให้รถไม่ลื่นไถลนะครับ ออกในเส้นทางขณะเร่งออกจากโค้งในช่วงของถนนเปียกๆนะครับ และระบบนะครับที่ช่วยนะครับการออกตัวบนทางลาดชันนะครับ HIS ทั้งคู่มีมาให้เหมือนกัน นะนอกจากช่วยขึ้นทางลาดชันนะครับ ระบบช่วยนะครับขณะลงทางลาดชันนะครับ HDC ก็มีมาให้ และก็ระบบ ESS นะครับ ระบบสัญญาณไฟแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีการเบรกฉุกเฉิน ทั้งคู่มีมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟนะครับ ครับ Welcome Light นะครับ อันนี้มีมาให้ทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องนะครับ ก็คือมันจะเมื่อเราล็อกรถแล้วเนี่ย ไฟจะ หน่วงติดให้นะครับ เวลาเราเข้าบ้านนะครับ เพื่อความปลอดภัย มาให้ คราวนี้มาดูนะครับในส่วนที่ มีแค่ใน HS นะครับในรุ่นน้องไม่มีมาให้ครับ ปุ่มนี้เลยครับสีแดง ครับ Super Sport นะครับ มีให้เฉพาะใน HS เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของนะครับ ระบบช่วยเตือนนะครับ เมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหน้านะครับ ก็คือ FCW มีมาให้ในส่วนของ HS เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ นะครับ Lane Departure นะครับ HS ก็จะมีในส่วนของ ครับระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับ LED จะส่งสัญญาณเตือนนะครับเมื่อออกนอกเลน เพิ่งจะมีใน HS นะครับใน ZS จะไม่มีมาให้นะครับ แล้วก็ช่วยเตือนนะครับ เมื่อเปลี่ยนเลนนะครับ จะมีเซ็นเซอร์เตือนถ้าเรา ไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย มันจะมีเสียงเตือนมาให้ อันนี้มีแค่ใน HS นะฮะ ต่อไปครับในส่วนของ ตัวนี้ ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่เป็น Active Cruise Control นะครับ ที่ช่วยควบคุมความเร็วให้ของรถคงที่ตามกับคันข้างหน้านะครับ ซึ่ง ใน ZS ยังไม่มีมาให้นะครับ มีมาให้เพียงแค่ Cruise Control ธรรมดานะครับ และ HS ครับก็ยังมีระบบเตือนขณะถอยหลังนะครับ เมื่อมีรถยนต์เข้ามาใกล้เนี่ยจะส่งสัญญาณเตือนมาให้นะครับ เพื่อเลี่ยงต่อการ เกิดอุบัติเหตุนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของมิติและค่าน้ำหนักรถนะครับ HS ก็มีความ สูงใหญ่มากกว่านะครับ ส่วนของล้อนะครับ ในส่วนของ HS ก็จะเริ่มตัว C จะมี 17 นิ้ว แล้วก็ตัวท็อป 18 นิ้วนะครับ ส่วนของ ZS นะครับจะเริ่มที่ 16 และตัวท็อปอยู่ที่ 17 นิ้ว ความจุถังน้ำมันนะครับ HS จุได้ 55 ลิตร ZS จุได้ 48 ลิตรครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น ระบบ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ เหมือนกันระบบกระจายน้ำมันจะแตกต่างกันครับ เป็น Direct Injector ใน HS นะฮะ ส่วนเป็น ZS เนี่ยจะเป็นระบบหัวฉีด Multifluid ขนาด CC นะครับ HS อยู่ที่ 1,490 นะในส่วนของ ZS อยู่ที่ 1,498 แรงม้า HS อยู่ที่ 162 แรงม้านะครับ ZS อยู่ที่ 114 แรงม้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของข้อมูลทางเทคนิคครับ ทั้งภายในภายนอกนะครับ ก็ มีมาให้ดูนะครับ ส่วนของ iSmart นะครับทั้ง 2 รุ่นนะครับ HS และ ZS มี มาให้นะครับ เนื่องจากว่า iSmart เนี่ยครับเป็น ตัวจุดขายของ MG แล้วก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของ Smart Check นะครับมีมาให้นะครับในเรื่องของล็อกปลดล็อกประตูนะครับ Find My Car นะครับระบบแจ้งเตือนเมื่อเกิดความผิดพลาดนะ ระบบตรวจสอบความผิดปกตินะครับ และแจ้งสถานะการทำงานของรถเช่น เครื่องยนต์ลมยางถุงลมนิรภัย นะครับมีการกำหนดขอบเขตครับสามารถตั้งได้ว่า เมื่อรถออกจากขอบเขตที่เรากำหนดเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนครับ ระบบช่วยค้นหาศูนย์บริการนัดหมายหรือบันทึก การดูแลรถยนต์ตรงนี้มีมาให้เหมือนกัน ใน iSmart ในส่วนที่เป็น Smart Command นะครับ มีมาให้ เหมือนกันครับ แต่ในส่วนของ ZS จะมีเพิ่มมาในเรื่องของระบบโทรอัตโนมัติเมื่อเกิดกรณีฉุกเฉินเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ ส่วน HS เนี่ยจะไม่มี ถ้ามีเหมือนกันในเรื่องของระบบสั่งงานผ่านเสียงนี่มีมาให้นะครับ Smart Call iCall นะครับ รีโมทนะครับ Travel Plan ตรงนี้มีเหมือนกันที่แตกต่างคือ Emergency Call นะครับ ในส่วนของ Smart Connect นะครับ มีมาให้เหมือนกันนะครับ สามารถดู พยากรณ์อากาศได้นะครับ แสดงสภาพการจราจรครับแมปนะครับ ฟังเพลงออนไลน์ ระบบเรียกศูนย์นะครับ แนะนำร้านอาหารและอัปเกรดออนไลน์ได้ แต่ตรงนี้จะ เพิ่มก็คือสามารถ Connect กับ Apple CarPlay ได้ใน ZS นะครับ HS ยังทำไม่ได้ ครับก็ทั้งหมดที่กล่าวมาก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับระหว่าง MG HS กับ New MG ZS 2020 ว่ามีจุดไหน จุดใดแตกต่างหรือเหมือนกันบ้าง ข้อมูลใดนะครับผิดพลาดไปขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ก็แนะนำติชมกันมาได้นะครับ เพื่อการปรับปรุงในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันกับ KhonNokMuang ขอบคุณครับ